น้องหมาเป็นตัวแทนของความรักและความซื่อสัตย์กับเราที่สุดในโลก เพราะเหตุผลนี้ทำให้เรารักเขาที่สุดอย่างไม่มีเงื่อนไขนั่นเอง ก่อนที่จะมีพี่เดียวสามขาแม่แหม่มเลี้ยงพี่ใบหม่อนกับพี่แฮปปี้ แต่ณปัจจุบันพี่แฮปปี้ได้หมดอายุขัยไปแล้วนะคะ เหลือแต่เพียงพี่ใบหม่อน วันที่เจอพี่เดียวสามขาวันแรก พี่เดียวสามขาเป็นน้องหมาจรไร้บ้าน พี่เดียวสามขาโดนรถชนอยู่ข้างถนนหลายวันแล้ว ไม่มีใครสนใจ เพราะว่าน้องเป็นน้องหมาจร กระดูกขาเริ่มเน่า จนในที่สุดได้มีผู้ใจบุญพาน้องมารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้ว ซึ่งตอนนั้นอาการพี่เดียวหนักแล้ว คุณหมอจึงได้ทำการตัดขาเพื่อรักษาชีวิตไว้ ขาซ้ายมีอาการติดเชื้อรุนแรง กระดูกเน่ามากเลย ช่วงนั้นพี่เดียวดูน่าสงสารมาก น้องเป็นน้องหมาผอมแห้ง พี่เดียวมีอาการหวาดระแวง กลัวคนแปลกหน้า ทำให้พี่เดียวดูเหมือนน้องหมาที่ดุมากเลย เพราะน้องเป็นน้องหมาที่โตเต็มวัยแล้ว แล้วก็ไม่มีบ้าน เมื่อน้องรักษาจนหายดีแล้ว จึงไม่มีบ้านใหม่ที่รับน้องเลี้ยงได้เลย ณ ตอนนั้นพ่อโน้ตเป็นคุณหมอรักษาที่ทำการผ่าตัดช่วยชีวิตน้อง พ่อโน้ตสงสารน้องจึงรับเลี้ยงไว้ แต่พี่เดียวก็ยังมีอาการดุและหวาดระแวงอยู่นะคะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันคือเหมือนคนละตัวเลยใช่ไหมคะ ดูสายตาเขาที่อ้อนนะ แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรพี่เดียวจึงค่อยๆเปลี่ยนไป มารู้ตัวอีกทีพี่เดียวเขามีความอ่อนโยนละมุนละม่อมมากเลย อาจจะเพราะตอนนั้นเขามีอาการกลัวคนหรือหวาดระแวงไม่ไว้ใจใครเลย แต่เขาจะไม่ดุกับแม่แหม่มและพ่อโน้ตตั้งแต่เห็นตั้งแต่ทีแรกนะคะ ซึ่งน่าแปลกมากเลย ตอนนั้นแม่แหม่มเริ่มมีน้องแป้งหอมแล้วก็ได้คลอดน้องออกมา พี่เดียวสามขาก็ใจดีกับน้องแป้งหอมนะคะ แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นเราอาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วยังไม่มีบ้านหลังนี้ พี่เดียวสามขาจึงไม่ค่อยได้เล่นกับน้องแป้งหอมเท่าใดนะจนเมื่อน้องแป้งหอมเริ่มเข้าโรงเรียนเราจึงย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ช่วงนั้นแม่แหม่มได้คลอดน้องจิ๊กซอว์ออกมา ช่วงที่พ่อของน้องๆไปทำงาน และแม่แหม่มก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก น้องแป้งหอมก็เข้าโรงเรียนแล้วทำให้พี่เดียวสามขาได้อยู่กับน้องจิ๊กซอว์ตั้งแต่พี่เดียวสามขาเห็นน้องจิ๊กซอว์ตั้งแต่แบเบาะพี่เดียวสามขาก็ไม่เคยละสายตาอีกเลย พี่ใบหม่อนเขาก็เอ็นดูน้องนะคะ แต่เนื่องจากเขาเป็นหมาพันธุ์เล็กอาจจะมีห่วงตัวบ้างเป็นบางครั้ง พี่เดียวสามขาเขามีทั้งเพื่อนเป็นพี่ใบหม่อนและเพื่อนเป็นน้องกระต่าย มันก็แปลกนะคะ ที่พวกเขามีความผูกพันกัน เหมือนเขารู้ว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน พี่เดียวสามขานอกจากจะไม่เคยดุร้ายกับพี่ใบหม่อนแล้ว ก็ยังใจดีกับน้องกระต่ายด้วย เขาอาจจะซึมซับเห็นคนในครอบครัว ให้ความรักความอบอุ่นแก่กันและกัน เขาก็จะเลียนแบบพฤติกรรมของเรา มีคนบอกว่าน้องหมาที่เราเลี้ยงก็จะเหมือนเราใช่ไหมคะ แม่แหม่มคิดว่าน่าจะจริงนะ เพราะว่าพี่เดียวเขาจะสังเกตว่าเราทำอะไรบ้าง เขาเห็นแม่นั่งอยู่มุมไหนเขาก็จะมานั่งด้วย มาเล่นกับน้องกระต่ายเขาก็จะมาด้วย ตอนที่แม่เลี้ยงน้อง ตอนน้องแบเบาะเขาก็มาช่วยแม่เลี้ยง มันเป็นความผูกพันที่ดีต่อใจจริง ๆ ค่ะ ตอนนั้นแม่แหม่มก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึก พอแม่แหม่มมาเปิดดูคลิปของน้องๆ แม่แหม่มว่ามันก็น่ารักดีนะ แม่แหม่มจึงอยากจะแบ่งปันความน่ารักนี้ลงในเพจเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าน้องหมาเขามีความน่ารักมากเลย ไม่ว่าพันธุ์ไหนเขาก็น่ารักนะ ไม่ว่าหมาจรหรือหมาพันธุ์ทุกคนมีวิถีชีวิตที่ต่างกัน อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่ในครอบครัวของแม่แหม่มอยากให้รู้ว่า ลูกน้อยกับหมาของเราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ หากเราดูแลทุกคนให้ดี เลี้ยงน้องหมาให้มีสุขลักษณะที่ดี ดูแลกำจัดเห็บหมาดูแลรักษาความสะอาดเขาก็อยู่กับน้องๆได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านที่เอ็นดูครอบครัวพี่ดาวสามขาเสมอมา รักทุกท่านเสมอนะคะ